สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี แม่ วันนี้ต้องมาทำความเข้าใจกับ FC หน่อยนะครับ ทำความเข้าใจนะครับไม่ได้มาเถียงนะฮะ ในกรณีของพรรคประชาชน จะหาว่าผมเยาะเย้ย ไม่ใช่นะครับท่านฟังดีๆนะครับ หลายคนซึ่งเป็น FC ของ พรรคเพื่อไทยเองบอกว่าอย่าไปบอกสิ วิธีการครับ คือเคล็ดลับต่างๆเนี่ย ผมเนี่ย ในนามคนวิจารณ์การเมืองเนี่ย ผมก็พยายามชี้แนะบอกว่ามันบกพร่องตรงไหน ก็เจ็บเอาไปแก้ไขสิครับ แนะนำอย่าบอกว่าผมเยาะเย้ยสินะครับผมเยาะเย้ยตรงไหนอ่ะ ผมจะพูดให้ฟังก็ได้ผมจะคอดเกต พรรค ประชาชนให้ฟังก็ได้ พรรคประชาชนที่ชนะงวดที่แล้วนี่ครับ ได้คะแนนเสียงเยอะกว่าใครนี่ครับ ด้วยนโยบาย และก็อยากให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าพรรคประชาชนเองเนี่ยครับในการคัดสรรคนที่เข้ามา มันไม่ได้คัดสรรขนาดที่บอกว่า แหมขาวสะอาดเรียบร้อยมาทุกคนครับเหมือนผ้าพับไว้ครับ พรรคประชาชนเองครับ จับเอาคนที่อยาก ลงสมัคร ตรวจสอบก็ไม่ดี ผลสุดท้ายเนี่ยกระแสพรรคมาครับคนที่ได้ไม่ได้ได้เพราะตัวบุคคลนะครับได้เพราะนโยบายพรรคหรืออยากให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีต่างหากเรา เดี๋ยวจะหาว่าผมนี่ครับ เอาแต่วาทกรรมมาว่าพรรคประชาชนกับ ผมจะถอดเกร็ดให้ดูว่าวันนี้อะไรบ้างที่มันผิดพลาดอยู่ตอนนี้ แต่คุณอาจจะไม่รู้หรอกครับว่ามันผิดพลาดยังไงครับ หนึ่ง คุณไปหาเสียงคุณบอกว่า คุณอยากให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีไหม มันคนละกรณีระหว่างการเมืองท้องถิ่นกับการเมืองใหญ่มันคนละเรื่องครับ คนละเรื่อง ผมก็บอกว่าผมไม่ใช่หมูใช่หมาที่ไหนครับ ผมก็มีโปรไฟล์ในเรื่องการที่จะ ไม่ว่าจะไปหาเสียงช่วยสส ไม่ว่าจะเป็นประธานตัวแทนพรรคผมก็ผ่านมาแล้วครับ ทำไมผมไม่มีประสบการณ์เลยเหรอ พรรคประชาชนเอง จากก้าวไกลมาครับ กระแสพรรคมา มีสักกี่คนครับ ที่บอกว่า เลือกตัวบุคคลแต่ละเขตแต่ละเขตมานี่ครับ มีไหม บางคนยังไม่รู้จักเลยครับ ลงพื้นที่ก็ไม่ลง ใช้อะไรใช้โซเชียลอย่างเดียว และหลังจากนั้นก็ไม่ลง ใช้วาทกรรมอยู่สภาผู้แทนราษฎรอย่างเดียว และไม่ตอบสนองนโยบายพรรคเลยซ้ำไปครับ เห็นไหม ที่เขาค่อนแคะได้ไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องที่ไหนล่ะครับ มันเรื่องที่ผิดพลาดของพรรค การคัดตัวบุคคลทั้งนั้น ผมก็บอกว่าผมไม่ได้เถียง ว่าพรรคเนี่ยกระแสมา แต่ต้องเข้าใจนะครับว่ากระแสมาและตัวบุคคลในพรรคนะครับเป็นสมาชิกพรรคเป็นสสในพรรคตอบสนองนโยบายของพรรคหรือไม่มีกี่คนล่ะครับ พิธาได้เป็นสสไหม ช่อได้เป็นสสไหม คนที่โดดเด่นครับ มีสิริกัญญาคนเดียวที่เป็นสสครับธนาธรได้เป็นสสไหมครับ ไม่ได้เป็นครับ ผมถึงบอกว่า มันไม่ตอบสนอง นโยบายพรรคไง คนเขาเลือกพรรคประชาชนก็คือนโยบายพรรคคิดว่าเขาจะทำได้ ไม่ได้เลือกตัวบุคคลครับ ถ้าตัวบุคคลไม่ตอบสนองครับ ได้เป็นสสแล้วอยู่เฉยๆ เหยียบดินไม่ฟอเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอเนี่ย พี่น้องประชาชน นะครับเสนอตัว ลงไป ที่เขาลงไปเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นอบจ.อบต.อย่าลืมว่ามันไม่ใช่กำลังเงินอย่างเดียวครับ เขาสร้างมาเท่าไหร่ครับ เขาผูกใจพี่น้องประชาชนมาเท่าไหร่ครับ เลือกอบจ.เนี่ย มันไม่สามารถทำให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ครับ คุณเข้าใจขนาดไหนล่ะ คุณไม่เข้าใจอะไรเลยครับ นะฮะ ผมเนี่ยอยู่กับแวดวงทางการเมืองมาเท่าไหร่ครับ ผมต่อสู้มาเท่าไหร่ครับ ผมต่อสู้มาตั้งแต่เด็กพวกนี้ยังไม่เกิดด้วยซ้ำไปครับบางคนเนี่ย ที่ออกมาเย้ยวเย้ยวเย้ยวอยู่ตอนนี้ครับ ผมถึงบอกว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ที่คุณจะใส่เสื้อตัวเดียวมาเป็นสสน่ะยาก มันต้องในใจพี่น้องประชาชนด้วย คุณมีทั้ง บารมีด้วยครับ มีพระเดชพระคุณด้วยครับ ส่วนมากครับ ประเทศไทยเนี่ยครับ ตั้งแต่ มีการเลือกตั้งมาครับสสคือเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเจ็บไม่ว่าจะตาย จัดหารถจัดหาเงินทุนพาพี่น้องเข้าโรงพยาบาล ตายจากโรงพยาบาลเอารถสสใส่ศพไปวัด ส่งไปส่งกลับหมดครับ โน่นเขาซื้อใจกันมาจากโน่นครับ จากลูกจากหลานก็เห็น จากพ่อจากแม่มาก็เห็นครับเขาเอื้อเฟื้อกันมาครับ อย่าบอกเลยว่าโอ้ยนะหมดยุคใช้เงินแล้วครับอย่าพูดครับ ไม่จริงหรอกครับ ไม่จริงครับ ยุคนี้แหละคือยุคใช้เงินครับแต่จะใช้ด้วยวิธีการไหนเท่านั้นเองครับ อย่ามาตอแหลครับ จริงอยู่ครับ พรรคการเมืองไม่ได้ซื้อเสียงพรรคการเมืองจน แต่คนลงสมัครต้องมีบ้างครับ หนึ่ง การลงพื้นที่การไปโน่นไปนี่ครับ และทีมงานจะกินอะไรถามหน่อยครับ ผู้ติดตามจะกินอะไร ก่อนที่จะเป็นสสนี่ครับ ค่าน้ำมันเอาไปจากไหนครับ ถ้าคุณบอกว่าคุณมีเสื้อตัวเดียวครับมาช่วยกันมาช่วยกันนี่ครับผมไม่เชื่อ มันต้องมีพื้นฐานด้วย มันต้องฐานะพอสมควรครับ ไม่ใช่คุณไปไหนบอกว่าอ้าว มีผู้สนับสนุนมีผู้สนับสนุนผมไม่เชื่อเราก็ไม่ใช่ลิเกครับนี่พรรคการเมือง ผู้สนับสนุนก็ได้ต่อเมื่อคุณได้เป็นสสแล้วครับ คุณมีอำนาจเท่านั้นแหละครับถึงจะได้มีผู้สนับสนุนครับแต่ถ้าคุณยังหาเสียงอยู่ ไม่รู้จะได้ไม่ได้ครับหายากครับ นอกจากว่าพ่อคุณแม่คุณ อดีตเป็นสส ร่ำรวยมาจากทางการเมืองเส้นทางการเมือง เห็นลูกได้ลงสมัครก็สนับสนุนกันอีกเรื่องหนึ่งครับแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยครับ นะ คุณบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยครับ ไม่มีเงินสักบาทใส่เสื้อตัวเดียวมาสมัครที่พรรคนะครับ ขั้นตอนในการคัดเลือกมันก็ไม่ผ่านแล้วครับคุณจะดีขนาดไหนล่ะครับคุณจะประเสริฐกว่าพระคุณก็ยังไม่ได้ลงสมัครเลย นี่คือความจริงครับ คุณบอกว่าอ้าวเริ่มต้นวันนี้ฮะ ต่อสู้ไปวันนี้ต่อสู้ไปเรื่อยๆครับ คุณคิดว่าคนอื่นเขานิ่งเหรอ คุณคิดว่าพรรคอื่นเขานิ่งเหรอ เขาก็จ้องอยู่เหมือนกันครับ จ้องที่จะเปลี่ยน จ้องที่จะเอาคนรุ่นใหม่เข้ามาเหมือนกันครับ มันมีลูกหลานเฉพาะพรรคประชาชนเหรอ มันมีคนรุ่นใหม่แต่พรรคประชาชนเหรอครับ แต่สเต็ปในการเปลี่ยนแปลงนี่ครับ มันค่อยๆค่อยๆขยับค่อยๆขยับครับที่สำคัญครับ พรรคใหญ่ๆเขาก็มีฐานเสียงของเขาอยู่แล้วครับ เขามีอยู่แล้วครับ แต่ปัญหาของคุณคุณก็จะไปแย่งฐานเสียงเขาเนี่ยครับคุณจะไปแย่งเขายังไงนี่ครับเป็นโจทย์ครับ ฟังดีๆสิครับ ผมไม่มีอคติอะไรเลยครับ ถ้าคุณฟังให้ละเอียด แล้วไปบอก ทำอย่างนี้นะลูกหลาน แก้แบบนี้นะลูกหลาน เพราะผิดพลาดมาเยอะแล้วครับ ผมอคติตรงไหนครับ ผมเยาะเย้ยตรงไหนครับ ผมไม่อยากให้ประเทศชาติมันเดินไปได้แล้วครับ ผมไม่อยากให้ประเทศชาตินี้มีการปฏิรูป ไม่มีการคดโกงเลยครับ ผมก็อยากครับ แต่มันถึงเวลาหรือยัง คุณทำได้หรือยังครับสสที่มีอยู่ครับมาสามารถตอบสนองตามคำพูดได้หรือยังครับนี่ต่างหากแล้วครับ ที่ผมพูดเนี่ย ผมไม่ได้เยาะเย้ยครับ ผมไม่ได้เยาะเย้ยเลยครับ ผมพูดแล้วเก็บไปคิดสิครับ ผมจะไปเยาะเย้ยทำไมล่ะครับ ผมเป็นคนวิจารณ์ผมก็บอกแง่ทางไปแก้ไขแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ คุณมาด้วยกระแสพรรคคุณก็อยู่เฉยๆคุณก็ไม่ลงพื้นที่ ไม่เห็นไปทำอะไร เนี่ย เวลานั้นคนเรียกร้อง กองเชียร์เรียกร้องกับ ให้พรรคนั้นพรรคนี้ลงไป ยกตัวอย่างอย่างนายกอุ้งอิงครับ น้ำท่วม อยากให้นายกอุ้งอิงลงไปครับถ้าคุณอยากได้กระแสคุณก็ลงไปก่อนสิ ไปคุกคีกับพี่น้องประชาชนไปนอนกับพี่น้องประชาชนอยู่นั่นครับคุณก็ไปดิครับ นั่นเขาเรียกว่าตอบสนองพรรคครับ ตอบสนองนโยบายพรรคครับ นี่คุณเนี่ย ต้องบอกว่า คุณสบายมาแล้วเนี่ยนะครับ คุณสบายมาแล้วเลือกตั้งก็ไม่ได้ใช้เงินนะครับ ใช้กระแสพรรคอย่างเดียวก็จบแล้ว แล้วเป็นไงครับทีนี้ครับ กระแสพรรค พอที่จะหาให้คุณมาได้สมัยหน้าหรือไม่ครับฉุดให้คุณได้ขึ้นมาสู่สสในสมัยหน้าได้หรือไม่ครับ ผมถึงบอกว่า ผมไม่เคยรังเกียจเด็ก แต่ผมรังเกียจคนที่บอกว่า ให้เด็กไปทำอย่างนั้นให้เด็กไปทำอย่างนี้ ไม่เคยแนะนำในทางที่ถูก ไม่เคยแนะนำในทางที่ดี ยุยงส่งเสริม ในสิ่งที่ผิดๆสิ่งที่มันทำไม่ได้เหนือความคาดหมายเหนือความสามารถ วาดฝัน มโน ว่าจะต้องทำอย่างนั้นว่าจะต้องทำอย่างนี้ สุดท้ายครับ ต้องบอกเลยครับว่า สมัยนี้ครับ คุณมีโทรศัพท์ผมก็มีโทรศัพท์ คุณทำโซเชียลผมก็ทำโซเชียลเหมือนกันครับ เขาแพ้กันตรงไหนล่ะครับ เขาด้อยกว่าคุณตรงไหนล่ะครับ เพียงแค่ว่า นโยบายต่างๆที่มันเกิดขึ้น มันจะขับเคลื่อนช้าเร็วเท่านั้นเองครับ นะ ผมก็บอกแล้วครับ ช่วงพิธามันมีกระแส อยากให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ช่วงเท่งนี่ครับมันไม่มีกระแส กราฟมันตกลงผมก็พูดแค่นั้นครับ คุณก็ไปแก้สิครับ นะ เปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคหรือเปล่า เปลี่ยนวิธีการพูดหรือเปล่าก็ไปแก้สิครับ ถ้ากระแสมันดีอ่ะมันก็จะแพ้ได้ไงอ่ะ ก็แค่นั้นเองครับ ที่จริงอ่ะผมรู้อะไรลึกๆด้วยซ้ำไปครับ เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวก็จะบอกว่าแหม ด่าแต่พรรคเดียวอ้าว ผมไม่ได้ด่าครับ ผมพูดถึงในแนวทางแก้ไขครับ แนวทางต่อสู้ครับ เด็กๆหลายคนผมก็เคยเห็นหน้าครับ อยู่ในม็อบ ไปด้วยกันกินข้าวด้วยกันก็มีครับ เนี่ย แต่เราเป็นกองเชียร์ผมบอกว่ากองเชียร์เราอย่าไปกองเชียร์หลับหูหลับตาเชียร์ครับ เราต้องบอกเด็กด้วย เขาคืออนาคตของประเทศครับ จะไปฆ่ามันจะไปไล่มันออกนอกประเทศมันก็ไม่ใช่หรอกครับ แต่เราต้องแนะนำในทางที่ดีครับ อย่าไปยุยงส่งเสริมเด็กครับ อันนี้มันทำไม่ได้นะลูก นะ อันนี้มันทำไม่ได้นะไอ้หนู นะครับ แต่ถ้าไปยุยงส่งเสริมเขา แล้วเขาเหลิงครับ ทีนี้เป็นไงครับ มันก็จบเท่านั้นเองครับ ประเทศชาติเดินต่อไปไม่ได้ เยาวชนมาติดลม แล้วเราจะทำยังไงล่ะครับ อนาคตประเทศชาติจะทำยังไง ฝากไว้ครับ ก็เจ็บไปคิดครับ FC หลายคนผมก็บอกครับ ไม่ต้องไปแนะนำมันไม่ต้องบอกมันหรอกครับ เดี๋ยวมันจะแก้ไขเดี๋ยวจะต่อสู้ กับพรรค เพื่อไทย มาเป็นคู่ต่อสู้กับพรรคเพื่อไทยครับ แต่อย่าลืมว่าผมเป็นสื่อนะครับ จะสื่อเล็กสื่อน้อยสื่อ YouTube ก็แล้วแต่ครับ ผมก็เป็นคนไทย เด็กๆใหม่ๆก็เป็นคนไทยเหมือนกันครับ ผมไม่เคยเหยียบหรอกครับ แต่ความมั่นคง ไม่อ่อนไหวครับ ของผมเนี่ย ตั้งแต่ต่อสู้มา พรรคไหนพรรคนั้นครับต้องบอกอย่างนี้ ผมไม่เคยไปพรรคอื่น ก็ฝากไว้แหละครับ มีเยอะ ต้องบอกว่าผมมีเยอะกว่านั้นผมรู้เยอะกว่านั้นด้วยซ้ำไปครับ แต่จะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเองครับ ฝากไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็เจ็บไปคิดครับ ขอบคุณครับ